เครื่องจะหยุดทำงานโดยอัตโนมัตินะคะ ถ้าเรายกหม้อขึ้น ภาชนะที่ไม่ใช่เหล็ก หรือภาชนะที่เป็นทองแดงหรืออลูมิเนียม จะใช้กับเตาแม่เหล็กไฟฟ้าไม่ได้นะคะ วัสดุที่ใช้กับเตาแม่เหล็กไฟฟ้าได้ก็คือทำจากเหล็กหรือเป็นสแตนเลสผสมนะคะ สวัสดีค่ะ แหว๋วณิชาค่ะ วันนี้จะมารีวิวแกะกล่องเตาแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ เป็นเตาแม่เหล็กไฟฟ้าระบบสัมผัสยี่ห้อ oxygen นะคะ รุ่น YZQEB นะคะ สั่งจาก shopee ในราคา 655 บาท มาแกะกล่องกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นหม้อสแตนเลสนะคะ หม้อสแตนเลสฝาแก้ว ซึ่งแถมมากับเตาแม่เหล็กไฟฟ้า ลักษณะดูแข็งแรงทนทานอยู่นะคะ ไม่บางมาก ดูโอเคอยู่ เดี๋ยวเรามาดูเตากันค่ะว่าจะเป็นยังไงบ้าง ที่แหววสั่งยี่ห้อนี้ก็เพราะว่าแหววเคยใช้หม้อทอดไร้น้ำมันยี่ห้อ oxygen นะคะ รู้สึกว่าโอเค ก็เลยคิดว่าเตาไฟฟ้าก็น่าจะโอเคเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะคะ แกะยากนิดนึงนะคะ แพ็คมาแบบอย่างดีมากเลยค่ะ คู่มือการใช้งานนะคะ คู่มือการใช้งานเตาแม่เหล็กไฟฟ้า ก็จะบอกส่วนประกอบแล้วก็วิธีใช้ก่อนใช้หลังใช้ประมาณนี้นะคะ หน้าจอดิจิตอล LCD นะคะ บางเบามาก ดีไซน์ได้เฉียบบาง พกพาสะดวกแน่นอนค่ะ มีช่องอากาศเข้าและก็ช่องระบายความร้อนนะคะ ผลิตจากประเทศจีนเขาเขียนไว้ เดี๋ยวเรามาลองเสียบปลั๊กดูเนาะว่าไฟเข้าหรือเปล่า ซื้อของออนไลน์บางทีก็ต้องดูให้ครบถ้วนถี่นะคะ เสียบปลั๊กแล้วไฟเข้านะคะ แต่ว่าเราต้องวางภาชนะบนเตา เดี๋ยวเราจะลองใช้หม้อที่เขาแถมมานะคะเดี๋ยวมาดูการทำงานของเครื่องนะคะ กดเปิด เพิ่มไฟ ได้ถึง 2,000 นะคะ ลดไฟ 300 นะคะ แต่ถ้าเราจะมาเลือกเป็นฟังก์ชันเป็นหม้อไฟ เป็นผัด เป็นต้ม บาร์บีคิว ซุปข้น ซุป อุ่น แบบนี้ก็ได้นะคะก็เดือดเร็วอยู่นะคะ ก็ไม่เกิน 3 นาที น้ำก็เดือด เดี๋ยวเราปิดเครื่องนะคะ แล้วก็ดูซิว่าเตาร้อนไหม เวลาเรายกหม้อออกร้อนอยู่นะคะ ร้อน แต่ด้านนี้ไม่ร้อน แต่ตรงกลางร้อนนะคะ แล้วเขาก็มีคำเตือนอยู่ว่า แผ่นเซรามิกร้อนหลังจากการทำอาหาร กรุณาอย่าสัมผัสด้วยมือเปล่า เนาะ คิดว่าถ้าเป็นเตาไฟฟ้าน่าจะไม่ร้อน <laughs> แต่เครื่องนี้ร้อนนะคะ สำหรับเตาไฟฟ้ายี่ห้อ OXYGEN นี้นะคะ ก็ซื้อมา 655 บาท ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ บางเบานะคะ แต่ปลั๊กเขาจะเป็นปลั๊กที่เป็นแบบนี้นะคะ ไม่ใช่ปลั๊กสามตา ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แหว๋วณิชาได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชม สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ